คุณปู่ครับ ขวัญใจ หลายๆคนเลยครับนี่คุณปู่คนนี้ ครับมาแล้วก็ทักทายครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับสู่ ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับ วันนี้ พามาดูบรรยากาศของ ทีมงานลูกเมียหลวงครับ เดินทางมาเยือนทีมงานลูกเมียน้อยครับ <laughs> ตอนนี้บรรยากาศก็ แดด มีแดดเล็กน้อย ฟ้าครึ้มๆครับ เขาเอาเหล็กทำอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย คุณปู่ก็อยู่นี่น่าจะ หลายวันแล้วนะครับเนี่ย เราน้อยกินข้าวยังเนี่ย สวัสดีครับเราน้อย
มาแล้ว
รับประทานข้าวยังครับเนี่ย
การละ
ทานแล้ว ได้อะไรเนาะ โอ้ ข้าวกล่อง
ครับ
อ๋อ กับข้าวข้าวกล่องครับ อาหารชั้นเลิศครับพี่น้อง <laughs> เอาจะวาเลนไทน์ไม่ได้ทำงานบ่วันนี้
ไม่
ไม่ได้ทำ จานอูไปไหนครับ
ไปไหนไม่รู้เขาสักเก
อ๋อไปกับเซติน อย่า จารชูลุยคนเดียวครับวันนี้ สำหรับจารชูก็เสร็จงานโคกหนองนาเมื่อวานครับอันนี้ย้ายมาเมื่อเช้าใช่ไหม ย้ายมาเมื่อเช้าครับมาช่วยเจ้า วาเลนไทน์ครับ มาในงานเดินนะครับ ส้มลายมา สำหรับเจ้าซูเปอร์เกรดก็อยู่ฝั่งโน้นครับ คิดถึงบ้านไหมนี่ <laughs> จันเราว่าไม่คิดถึงบ้านแล้ว นี่ครับเราน้อยของเรา ขยันขันแข็งครับทนแดดทนฝน อากาศก็ร้อนครับ ฟ้าก็ครึ้มครึ้ม อากาศก็ร้อนฟ้าก็ครึ้มครึ้มครับ ยังไงเนาะนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูจารชูครับ เอ้า เจ้าวาเลนไทน์เป็นอะไรเนาะนี่ โอ้ ถอดฝาออกทำไมครับ ฝามันรั่วบ่ อ๋อน่าจะไป เอาฝาไปทำหรือเปล่า ส้มลายมาเจ้าวาเลนไทน์จอดครับ จีดอลตรานี่ จีดอลตรา จีดอลตรา ตอนนั้นเลยบ่ โอ้ หอยักษ์นอกเจริญเลย โอ้ ไม่ใช่ธรรมดาครับพี่น้องยังอยู่เยอะเลยนี่ เพราะว่าเจอฝนมา เจอพายุมา 2-3 ลูกครับ ดูครับ นั่นครับจุดเริ่มต้นก็จะจากโน้นแหละเนาะ นี่ครับ น่าจะถึง ตรงโน้นหรือเปล่านะ อู้ รถติดเจริญแต่นี่ นั่นน่ะ ไอ้ยา จานครูโอ้จานครู <laughs> จารชูเล่นโคลนแล้วครับวันนี้ พาเจ้าส้มลายมาเล่นโคลนแล้วครับ ไม่ใช่มันจะกระเด็นถึงนี่นี่ เดี๋ยวถอยก่อน อยู่ใกล้จารชูไม่ได้หรอกครับ <laughs> อัน ไวมากครับส้มลายเนี่ย มันก็อยู่เยอะด้วยนี่ โอ้ <laughs> โอ้ จารชูมาสลัดโคลนใส่ น่าจะตักทอยมาแล้วนะครับแล้วก็ทอยมาทิ้งนี่ครับพี่น้อง โอ้ แล้วต้องตักจากนี่ไปอีกครับ แต่ตักได้ไวอย่างนี้น่าจะไม่นานครับ เหล่าน้อยก็นั่งให้กำลังใจตลอด 24 ชั่วโมงครับ <laughs> เจ้าวาเลนไทน์เราก็อยู่ข้างบนครับพี่น้อง อย่า อ๋อไม่ไปโหลด ฮะ ยังกับไปโหลดด้วยนะ เออ <laughs> เมื่อกี้ก็เห็นขับรถผ่านเมื่อกี้เห็นทอทุงกับ จานต้มครับขับรถไปน่าจะไปหน้างานอื่นนะครับ งานนี้น่าจะไม่ได้ถอยรถดำแล้วแหละ งานสบายๆเลยครับวันนี้ <laughs> ตักขี้ตมครับ เป็นยังเนาะอาจารย์ชู ปวดเยี่ยววะ <laughs> อาจารย์เหลา ขับดูสิ <laughs> ไหนโชว์ฝีมือหน่อยเร็ว แน่ <laughs> เดี๋ยวให้อาจารย์เหลาโชว์ฝีมือให้ดูหน่อยนะ จารย์ลาวบอกว่าแค่นี้สบายๆครับจารย์ลาว จิ๊บจิ๊บ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เท่านี้ครับ ติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ